ไปตัว ยิงตื่นได้แล้ววันนี้จะพาไปทะเล เราไม่ต้องไปปลุกพวกมัน เลยเลย นี่พวกหล่อนทำอะไรกันอยู่เดิมครับ
เออ
ตื่นได้แล้ว
เจ็บเลย
เฮ้ยฉันลืมไปเธอไม่ใช่ตัวดีออกไปเดี๋ยวนี้
อ่ะแล้วมึงบุกหาพ่อ
เอาเว้ยเอาไม่ชอบ เธอมานอนบ้านฉันได้ไง
บ้านพ่อกูมานอนบ้านเพื่อนกู ไอ้หลายค่ะ
จะทำอะไรกันดี
แกหัวหน้าโจกสิแกก็ตั้งมาเองสิคิดสิ แล้วดีกว่า แกล้งคนดีแล้วก็ไปหลอกพวกมันดีกว่าเอาไหม
เออเข้าใจคิดนะอี อุ้ยตุ๊กตุยหลุย อุ้ย
เอออยู่ทะเลเรามาทะเลกัน เฮ้ยไอ้นี่มาได้ยังไงเนี่ยฮะ เธอตามฉันมาใช่ไหม ไม่ฉันมาขายตุ๊กตาซื้อไหม ไม่ซื้อตุ๊กตาเธอมันทุเรศหัวโน ซื้อไหมซื้อไหม ไม่ชื่อ ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้เลยออกไป ออกไป
อุ้ยอุ้ย ตุ๊กตาชิกะ
เออได้เวลานอนแล้วนอนกันดีกว่า
พวกเราจะไปตีมัน พวกเราตื่นเราจะไปตีมัน
เออเจ๋งว่ะ
เราต้องเอาไอ้พวกนี้ปิดด้วย เพื่อเอาไปฟาดกระบาลมันแรง
เอาแล้วตอนไหนดีล่ะฮะ
ตอนนี้ไป
ไปกันเลย
ตูดแล้ว
หยุดกันหยุด หยุด
เฮ้ย ตีพวกตัวเองทำไม
ตีพวกกันเองทำไมเรา
กูเกลียดมึงกูทรยศมึงกูหักหลังมึงเออ
คุณบอก
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ทำกันมาอยู่ข้างกูแล้ว
ไม่รอแล้ว คุณเป็นไรไหม
ตายละ
ตอนนี้อยู่กับนักข่าวของเรานะคะ เมย์สกุลวัฒน์
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารายงานข่าว ขณะนี้มีการต่อยตีตบกัน ที่ซอยสิงสิริสามสิบเก้า ใกล้มีคนตาย ศพหนึ่งรายคาที่ไม่ไปไหน รายงานศพขอบคุณค่ะ จุดไฟก่อนนะ
อย่าลืมตาอย่าลืมตา
แกตายแล้ว สมน้ำหน้า
ฉันไม่รักแก แกตายเป็นศพเน่าเปื่อย ไอ้เน่า
แล้วเราต้องพูดน้ำมนต์แล้ว
เฮ้ยระวังเฮ้ยเราวันติยังก่อนที่ผีจะเข้าบ้าน
โอ้มา น้ำมนต์ผี
พี่
มันจะมาหลอกเรา
เปียกเปียกหมดเลย
แกต้องมาหลอกพี
เฮ้ยอันนี้